ดียามมื้อแลงครับพี่น้องอีพ่อมาเอาก้อยแล้ว มื้อนี้มีคนเลี้ยงก้อยอีกแล้วเพิ่นเหมา
<laughs> เออ
เพิ่นเหมาให้อีกแล้วมื้อนี้พี่บีบี
เออ
พูนอยู่ญี่ปุ่นพุ่น
เออ
โทรไล่ทักไล่มาหาว่าอัน เหมาก้อยได้เด้อมื้อนี้กับมื้ออื่นสองมื้อเลยเด้อ
เออ
มื้อนี้ก็เหมาพันหนึ่งมื้ออื่นก็เหมาพันหนึ่ง
เออ
เออเหมาสองมื้อเลย อันนี้ของอีพ่อนี่เมื่อวานกับอันพี่อันพี่ทางสายมวยเอาให้มื้อนี้พี่บีบีมื้อนี้
เออ
เออเอื้อยบีบีเอาให้มื้อนี้แล้วผมเฮ็ดให้เนาะ
เออเฮ็ด
แล้วเด็กน้อยจังเอาไว้เฮ็ดรอบค่ำ
เออเฮ็ดใส่เฮ็ดใส่กันโลดกับแม่น่ะเอาแล้วก็
ครับผมโอ้แม่เอาน้ำเนาะ
เฮ็ดใส่แห้งแบ่งใส่ถุงใส่สองถุงโลดไป
โอเคเอาใส่ถุงเนาะ
เพราะว่าไปกินอยู่มันก็ไปใส่ตู้เย็นไว้นะ
ครับพ่อ อืมอีพ่อสิไปใส่ตู้เย็นไว้นำเอาเดี๋ยวนั่งทาก่อนเดี๋ยวลูกเฮ็ดให้ข้าวเดียว อีพ่อหนูมาเอาก้อยไปน้องเดี๋ยวเฮ็ดให้เพิ่นก่อนขอบคุณพี่บีบีเด้อคลิปนี้เด้อพี่บีบีจากญี่ปุ่นนะครับเพิ่นเหมาไว้สองมือมือละพัน <laughs> กินอย่างเดียวพอเฮากินก้อยอย่างเดียว
เออ
ได้แล้วแนวแก่
แม่แม่
โอ้สิย่างไว้เอาติ
แม่ไปหาอยู่
โอ้เมียไปหาอยู่ครับครับเอาแล้วนั่งก่อนก็ได้พ่อเดี๋ยวพ่อเฮ็ดก้อยให้แป๊บนึง เอายามมื้อแลงบาดนี้ ไฟติดแล้ว นะครับเบิ่งไฟซะก่อน นี่นะครับพี่น้อง ไฟติดแล้วยามกลางคืนยามมื้อแลงนะครับไฟติดแล้ว งามบ่พี่น้องบาดนี้ จานลอยประดับไฟใหม่ได้นี่สร้างไฟมา เพิ่มเติมอีก นะครับ เมื่อวานได้เส้นนี่ครับแสงสีนี่ มื้อนี้ได้ไฟปิงปองหน่อยมานะครับ สวยงามสวยงามร้านก้อยอร่อย นะครับนี่ไฟตัวนี้ก็มี เอาไปเฮ็ดก้อยให้อีพ่อก่อนบัดนี่เราสิทาโดน ก้อยให้อีพ่อก่อนครับ อีพ่ออีแม่สามสามถุงสามคน ได้ยินแต่เสียงยางก็แก๊กก็แก๊กมาแล้ว <laughs> หอมแล้วพ่อหอมแล้วหอมแล้ว ปลาเดียวตุยๆปลาลาบกระต่าย <laughs> ใส่ถุงให้อีพ่อก่อน <laughs> เอาให้อีแม่สองชุดเนาะ อีพ่อชุดหนึ่งมันบ่ ขอบคุณครับพี่สาวนี่อีพ่อมาเอาก้อยแล้ว
<laughs> โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อ
พี่บีบีเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยสบายอยู่ช่วงหนึง
เออ เออ
เออให้เพิ่นช่วงเพิ่นเศร้าและล่ะตอนนี้ เอาอวยพรให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรง มาเอาก้อยเด้อนั่น เขาเจ้าเหมาให้แล้วมาเอาเด้อ อืม เอาอวยพรให้เพิ่นแน่พี่บีบีญี่ปุ่น
เออ ผู้ไกลทางไกลเยินอันไหนเขามาฮอดเนาะให้อยู่ดีมีแรงเด้อให้สุข
ครับ ครับ
สบายสงบสบายใจโรคภัยเคยว่าบังเบียดก็ให้ห่างให้หนีเออให้ไป
ครับ
หนีไกลหนีไกลโชคดีเศรษฐกิจให้อยู่ดีมีแรง
ครับ
สุขภาพแข็งแรงไปหน้าเออ
สาธุ
โชคหมานงานเดือนเงินได้เฮ็ดจั่งใดก็ให้อยู่ได้ไปรอดเด้อ
สาธุขอบพระคุณอีพอหลายๆครับแน่นเอาบาทไปตอนที่แม่น้ำ สามชุดจัดให้อีพอไป เอาบอกทีมงานก้นว้อยแล้วว่างานให้เพิ่นมาเอาก้อย นะครับขอบคุณครับ ย่างไปใส่บาทนี่
กล้วยจักสองหน่วยเด้อ
เอาแม่เอาแม่เอาเลยผมเอามาว่างหันเดี๋ยวผมเอาให้มา
เดี๋ยว
ประเด็นกล้วยหอมมันจะกินกล้วยหอมเอาให้เพิ่นก่อนเอา สี่หน่วย เอากล้วยหอมย่างดี ครับ ไป ได้แล้วสามถุงสามชุด เอาไปฝากอีแม่น้ำเล่าวะ นั่นอีพ่อเอามาเด็กทานน้องๆทานลูกๆทีมงานใส่ละอีพ่ออดมาเอาก้อยเด้อพ่อเด้อทางพุ่น ไปอีกสามจานทีมคอนวอย อยู่ใส่ละคือนั่นมาเอาแท้มาเอาเด้อมันจะโอก่อนได้นี่ ก้อยพี่น้องก้อยวางหันอีพ่อหนูเอาไปแล้ว พ่อหนูก็เอาไปสามชุด อันนี้จะเป็นทีมคอนวอยสามชุด นี่ดิเอาตัวแทนมาเอา เอาใส่จานไปรวดเดี๋ยวจะเอามาขึ้นข่อย เอาสามจาน ทีมคอนวอยเนาะ เอาใหญ่มันเฮียด้วยล่ะแม่เอ้ย
จะพายังไง
เอา เอาต้อนไปสิละเอา ถือไปเลยครับ ขอบคุณครับ ใครที่ยังไม่ได้บอกมาเอาเด้อ จ้าโอเคทีมคอนวอย จัดไป เติมมาอีกสองจานบัตรนี่ อันนี้ของพ่อใหญ่อูดกับของพ่อใหญ่ออดลูกไส้กกกับลูกไส้หลาพ่อใหญ่หนู <laughs> เดี๋ยวไปส่งก่อนพี่น้องไป ว่างานทีมคอนวอยเอาไปแล้วบัดนี้เหลือทีมที่ไปแก้เข่าว่าท่านมาอยู่ ทีมงานแดนเซอร์ทีมงานนั่นน้องๆคอสตูม นะครับว่าท่านมาเอาตัวนี้ไปส่งเพิ่นก่อนบัดนี้ไป เสร็จแล้วอีพ่ออยู่บ่นี่ พ่อเอ้ย เอาก้อยมาให้
ตัวดีได้อีก เอาขอบคุณหลายครับขอบคุณครับ
เออ พี่สาวทั้งอันญี่ปุ่น
นี่โอ้เป็นแต่แซ่บแต่มื้อนี้แบบมื้อนี้ซกชกลิกตัวนี้
ซกเล็กซกเล็กมานี่พี่สาวทั้งญี่ปุ่นพี่บีบีซื้อเพิ่น
ครับ โอ้ขอบคุณหลายครับขอบคุณหลายเอาลำรวยครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับ ครับผมเดี๋ยวไปส่งอันพ่อใหญ่อันพ่อใหญ่ออดก้อนบัตรนี่ <laughs> ของแม่อันอีพ่อเอามาให้แล้วเด้อ ครับผม เราไปเฮ็ดให้เพิ่นดีก่อนไปพ่อใหญ่อูดพ่อใหญ่ออดแล้วบัดนี้ โอ้ผู้ใดกินลาวมาขึ้นแล้วนี่ เรียบร้อยเลยสามจานเอามาขึ้นแล้ว ทีมคอนวอยบ่ ไปเอาตัวนี้ไปส่งอีพอ ลูกไส้กกพ่อใหญ่หนูพูนอยู่ฟังผุนกำลังเฮ็ดกับเขาวอยู่พุ่น ย่านกินข้าวแลงก่อนก็เลยเอามาส่ง อีพอมาล่ะบ่
หาพ่อพระท่านมาประชุมอยู่โคกคามมื้อนี้
โอ้เอาเอานี่
น้องกับท่านมา
เอาจานมาใส่ก็ได้
เดี๋ยวจานมาใส่ก่อนลูกละ
ขอบคุณพี่สาวพี่บีบีจากญี่ปุ่น
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อืม
ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับความน่ารักในวันนี้นะคะ
ก
แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงรวยอยู่แล้วรวยตลอดนะคะ
็อีกแล้ว ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พาตัว มันแต่ก้อยอีแม่เฮาช่วงนี่
ก้อยยัง
ขอบพระคุณเด้อพี่บีบีเด้อ นี่แนมไปร้านจานร้อยพี่น้องนะแวบแวบแวบอยู่หั่น เห็นบ่งามบ่โอ้ยเบิ่งไกลๆงามเนาะแม่เนาะ
ยังว่างาม
ไฟงามๆไหมเบิ่งไกลๆแม่พุ่นน่ะ
เดี๋ยวแม่ล้างให้
ไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวผมจะไปล้างพร้อมกันเรามาเลย
เอาขนาด
มันมีเพื่อนมันอยู่สามสี่จาน
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ จ้า ไปบาดนี้ย่างกลับร้านเฮาพี่น้อง แน่ผู้ใดอีกมาห้องอยู่หั่น บ่ทันได้นำหมู่บ่ <laughs> โอ้ย แม่บ้านหนูพัน หลายเฮือน โอ้ยไฟงามนะพี่น้อง อีแม่บ่ทันได้นำหมู่ติ
เอาเพิ่นไปได้แล้วมันไล่หนูอันนี้ตัวบักไงก็เลยออม
ออมหนู
ตัวบักไงตัวเป็น
เอาเตี๋ยวออมหนูมาฝากลูก
แม่น
เอาอีแม่ได้ไปก้อยนั่น
ได้แล้ว
โอ้ขอบคุณครับปุ้ย
ขอบคุณมากๆ เอฟ ซี เด้อ
พี่สาวพี่บีบีจากญี่ปุ่น
เอ้ย ค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะสำหรับก้อย
ครับ ก้อยแซ่บๆอีพออีพอมาแต่เกี่ยวเขา
แซ่บแซ่บ แมน
แต่ว่าเราบ่บ่กินเนื้อเนาะพ่อใหญ่ตายเนาะ
อืม
ก็เลยแม่กินแทน
แมนแม่ยามก็กิน
เออไม่ใช่ยามเออครับผมเอากินกันทุกคนนั่นล่ะ
โอเค
ถ้าเด็กน้อยซุปนี่เจ้าน้อยเขามาก็สิเฮ็ดให้เขาอีก เขาไปแก้เขาขึ้นเหล้าอันนิวเยีย
ซุ้มไหน
เกสุภัตตาครับเด็กน้อยไปเบิดรถสี่ห้าคันไปนำกันมั้งหั่น
นิวเยีย
เอออันอันอันคู่กันกับนิวเยียน่ะแหม
โอ้อันบ้านเราปลาเค็งเนี่ยโอ้เอกกี้
ครับครับเออถ้าเขามาจังเสียให้เขา
โอเคโอเคโอเค
จ้าแม่ครับขอบคุณครับออมหนู
จ้า
ป้าที่แม่ออมหนูมาฝาก ขอบพระคุณหลายๆแม่
มีข้าวเหนียวบ่ล่ะ ฮะมีข้าวเหนียวบ่
ข้าวเหนียว
ไปเอาเยอะแยะน่ะ
จ้าเดี๋ยวย่างไปเอาแม่ครับผม กสิเฮ็ด เอาไว้ให้เด็กหน่อยซุ่มมันแดนเซอร์ครับเกสุภัตตากับทีมงานคอสตูม เพิ่นพากันไปเกียร์เขาขึ้นเล่าว่าซั่นก็เลยว่าเดี๋ยวสิเฮ็ดไว้ท่า แต่ว่าคลิปนี้สิเอาซ้ำนี้ซะก่อนเด้อเอื้อยเด้อนะครับย่านมันดึกเดี๋ยวสิตัดคลิปแล้วก็จังสิลงให้เอื้อยแล้วเบิ่งนะครับผู้เราอยู่ทางญี่ปุ่นนะครับนะทางนี้ก็เรียบร้อยเก็บโต๊ะเข้ามาทางในแล้ว นะครับบัดที่นี่ก็สิได้ปิดร้าน นะครับเฮ็ดก้อยไว้ให้เขาก่อนประมาณสี่ห้าชุดนี่ละ น้องๆที่กำลังมานะครับ เอาครบเบิดแล้ว ก็เหลือบางส่วนมื้ออื่นจังสิจัดให้อีก หนึ่งพัน นะครับมื้อนี้ก็ถือว่าครบตามปริมาณที่คุณพี่นะครับพี่บีบีเพิ่นสั่งมานะครับมื้อละพันมื้อนี้ก็ได้ไป สิบกว่าจาน ประมาณสิบสี่ สิบห้าจาน นะครับ เนี่ยสิบสี่สิบห้าจานก็ถือว่าโอเคมื้อนี้นะครับขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่บีบีเด้อนะครับอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆคือเก่าคิดฮอดคิดถึงนะครับฮักแพงคือเก่าเด้อเอื้อยเด้อนะครับวันที่ยี่สิบสามเจอกันทางไลฟ์สด นะครับทางเพจ เฟซบุ๊กร้อยชาแนลครับพี่ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนน้ำครับที่เบิ้งคลิปครับขอบคุณครับ